ตะกบ
ตั้งรอแล้วครับผม
รถอะบัง รถบังเขา
สวัสดีครับสวัสดีทักทายพี่น้องนะครับทาง YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจด้วยละกันครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยครับพี่น้อง
ถึงไหนแล้ววะ
ที่ชื่นชอบเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ
จอดนี้เล่นตรงนั้นไหน
เครื่องเสียงรถยนต์เครื่องเสียงเกี่ยวกับเครื่องเสียงทุกอย่างนี่แหละนะกับบองดำครับแล้วก็มี
จอดฝั่งนู้นก็ได้
เดนซุงแดนเซอร์ อะไรด้วยปะปน กันไปเนาะพี่น้องครับผมก็อย่าไปคิดมากครับดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นโรงงานผลิตตู้ลำโพง BV U-Acoustic ของน้องนัทครับช่างนัทมิวสิกครับผมนะฮะ เขาตั้งทำไมเดี๋ยวเรามารู้นะครับว่าเขาตั้งทำไมตัวนี้นะครับมีทุกคนได้ฟังเสียงแน่นอนครับแต่ว่า จะเป็น ตู้ ขนาดใหม่ครับผมที่ทุกคนรอคอยครับผมเดี๋ยวตอนนี้ได้ยินเสียงเงี้ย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 เหมือนเขาได้อะไรมาใหม่อีกแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้อะไรมาใหม่อีกแล้ว
CNC ตัวใหม่
เอ้ย เอาจริงแล้วนะ
เอาจริงแล้ว งานเยอะงานเยอะเกิน ครับ
ตัวเก่ายังใช้ไหม
ตัวเก่ายังใช้พี่แต่ว่าจะเปลี่ยนลักษณะงานแล้วได้เป็นตัดป้ายชื่อพวก organize
อ๋อตัวเก่านั่นนะ
ตัดพวก ทำโครงสร้าง organize ครับ
อันนี้ก็คือเป็นงานตู้
งานตู้ลำโพงเลย
โอ้ ไม้เอี้ยมอองครับ
ใช่ลงเมื่อกี้เนี่ยครับ
ลงเสร็จเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้กำลังลอ
ลองครับตัวนี้
งตัดดู
ใช่จากสุรินทร์เฟอร์
เอ้าเครื่องมาจากสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์ป่ะ
สุรินทร์เฟอร์ เอามาให้ครับ
โอ้
มีทุกอย่าง
สุรินทร์เฟอร์นิเจอร์เขาไม่ได้ขายแต่ไม้ป่ะ
มีทุกอย่างเกี่ยวกับตู้ลำโพง
โอ้ สมเพราะแต่ลูกค้าเขาเยอะเนาะ
ครับ
สุดยอดเลยได้มาเท่าไหร่นี่
10 10 13 14นี่นะพี่
เฮ้ยจริงอ่ะ
ใช่ครับ
option มันอะไรบ้างนี่ พอทราบไหม ต้องถามเจ้าตัวเขาไหม
option ต้องทำเนี่ยครับ หรือว่าช่างก็ได้พี่เนี่ยช่างก็มา
สวัสดีครับสวัสดีทางสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้มีแค่ไม้อัดคุณภาพดีนะครับผม
ครับ
เครื่อง CNC ก็มี
มีผ่อน CNC ครับ
อันนี้มี CNC ให้ผ่อนได้ด้วยป่ะ
ใช่ครับผม
ผ่อนได้
ผ่อนได้
เอาผ่อนยังไงนัด
ใครเปิดผ่อน CNC กับที่ร้านนะครับ ผู้บริหารอนุมัติเปิดเครดิตไม้ให้ด้วยครับ
เฮ้ยจริงนะ
จริงครับ
ควบคู่กันเลยนะ
ครับแต่อันนี้ข้ามขั้นไปหน่อยเปิดเครดิตไม้ได้ก่อนค่อยเปิดวงเงินผ่อนเครื่อง
อ๋อ คือจริงๆอ่ะต้องเปิดถ้าจริงๆก็คือเปิดผ่อน CNC ได้
ครับ
มันจะได้เครดิตเรื่องไม้
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือข้ามขั้น
ใช่ซื้อไม้เยอะ
เปิด ซื้อไม้เยอะ
ก็เลยเปิดให้ด้วยเปิดให้ก่อน
แล้วค่อยมาผ่อน
แล้วค่อยมาส่งเครื่องทีหลัง
แล้วมันค่อยมาผ่อนเครื่องทีหลัง
ใช่ครับ
เฮ้ยสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์มีให้ผ่อนแล้วนะพี่น้องครับผม ใครที่งบยังไม่ถึงเนาะแบบอยากแบบทำไปผ่อนไป สุรินทร์เฟอร์นิเจอร์มี
ใช่ครับเราช่วยเหลือช่าง เรารักช่างทำตู้ทุกคน
แล้ว การผ่อนเนี่ยมันต้องวางดาวอะไรยังไงไหม
วางดาว 30% ครับ
วางดาว 30%
ผ่อน 12 เดือน
ผ่อน 12 เดือน
ตกเดือนละ 9,000 กว่าบาท 9,000 นิดๆครับก็หมด
เดือนละ 9,000 นิดๆ เครื่องทำมาหากินนะเนาะ
ใช่
มันก็เหมือนเราผ่อนรถนั่นแหละ
ใช่ครับ
ราคาใกล้เคียงกัน
ใช่อยากโตทักมาเลยครับ
นี่สุรินทร์เฟอร์นิเจอร์ มีให้ผ่อนแล้วครับพี่น้องครับผมนะฮะ สนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ร้านสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์ครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยทีนี้
หวานเจี๊ยบเลยอันนี้แค่ทดสอบมันที่จริงมันเร็วกว่านี้หลายเท่าอันนี้แค่ทดสอบไปเฉย
ทีนี้งานทันแน่นอน
ทันแน่นอนครับ
50 ใบ 100 ใบ200
50 ใบ
ใบ ทันส่งแน่นอนเนาะนั้นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ลงไม้ด้วยไหม
อันนี้ลงก่อนแล้วครับพี่ลงมา อาทิตย์หนึ่งแล้ว
กี่แผ่นเนี่ย
100 แผ่น
100 แผ่น
ใช่ครับ
ประมาณกี่วันเนี่ยหมด
ถ้าตัดจริงๆก็ 4-5 วันก็หมดแล้วครับ
4-5 วัน
ใช่ครับ
โอ้
ใช่
อันนี้เราช่างนัดโอนตังมาจำเพิ่มนะครับ
ไหนอ่ะ
จะได้ขยับเข้าตรงนี้ต่อ
อีกเครื่องนี้นะ
ลงมา2เครื่อง
ไปไหนนี่อีกเครื่องหนึ่ง
อันนี้ของ Snack Jack
ไปสตึกไปสตึก
Snack Jack
สแน็คแจ็ค
อ๋อ
สตึก
SM
เฮ้ย SM
บัวเชษ
บัวเชษอ๋อครับอันนี้ไปบัวเชษ
ใช่ครับ
แล้วทำไมลงทั้งสองรถ
เรารถเครนมารับตัวไป
เดี๋ยว
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยว Snack Jack ส่ง G-code มาให้
โห
แล้วตัดที่นี่เลย
โห
วันนี้สุรินทร์เฟอร์ลง3เครื่องครับ3ที่
สุดยอดอ่ะ พี่น้องสนใจเครื่อง CNC ครับติดต่อทางร้านสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์ได้เลยครับผมนะฮะ มีแบบผ่อนนะครับแล้วก็ เครดิตไม้ก็มีเนาะ
ครับ
ก็ไปตกลงทำข้อตกลงกับทางร้านสุรินทร์เฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะครับ ไปคุยกับผู้บริหารได้เลยนะครับหรือไปคุยกับทีมงานเขาได้เลยนะครับเขามี รายละเอียดบอกนะ
ใช่ครับ
เครื่องเก่าก็จะเป็นเกี่ยวกับงาน organize ออกแบบป้ายให้
Organize ครับ
organize ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัด
ใช่ครับ
งานตู้ลำโพงขึ้นรูปตู้ลำโพง มา ตรงนั้น เป็น
21 นิ้ว
21 นิ้ว
ใช่ครับเปิดตัว21 นิ้ว
เปิดตัว21 นิ้วนะวันนี้
ใช่ครับ ดอกลำโพงข้างในเป็นดอกลำโพงไทเทค
เอ้ยของพี่คุณราช
ของพี่อุราชส่งมาให้
พี่คุณราชส่งมาให้ลองเหรอ
ใช่ครับส่งมาให้ลองทดสอบว่า ลองตู้ให้ลองกับตู้ ช่างนัดให้หน่อยว่ามัน match กันไหม แกส่งมาให้4 ดอก
เฮ้ย
อันนี้แค่105ครับ
ไว้5นะ
ใช่ครับ
21 นิ้วไว้ 5ขอบคุณพี่คุณราชด้วยแล้วกันครับผมที่
21 นิ้ว105 ใช่ครับ
ส่งดอกมาให้น้องลองดูนะครับผม
ใช่ครับ ก็จะมีดอก21 นิ้ว4 ดอกแล้วก็18 นิ้ว ไว้สี่ดอก
ที่แกส่งมานะ
แล้วก็ ครับแล้วก็เสียงกลางตัวท็อปแก4ดอก
เอ้า ตัวกลางเสียงกลางแกก็ส่งมาให้
แต่เสียงกลางยังไม่ได้ใส่ครับ
ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม
พอดีงานมันเยอะแล้วพวกผมทำอะไรไม่ทันก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเสียงกลางใส่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับเอาตู้เบสก่อน
เอาแต่ตู้เบสก่อนนะ
ว่าครับเพราะว่าผมนัดลูกค้าเปิดตัววันที่1 มกรา ตอนนี้
แต่ตอนนี้มัน
28 กุมภาแล้ว
28 กุมภาพันธ์พรุ่งนี้ก็1เหมือนกัน
1เหมือนกัน
1 มีนา
1 มีนาครับ
เลื่อนมา 2 เดือน
ใช่ครับ
<laughs> สเปคงาน
อันนี้ สเปคงานกว้าง60สูง80ลึก 83ผมอยู่ประมาณ5
ลึก83
เดือน
หมดไปกี่แผ่น
หมดไป12 แผ่น
12 แผ่น
18 นิ้วหมดไป10 แผ่น ตัวนี้หมดไป12
ลดมา2 แผ่น
เพิ่ม2 แผ่น
อ๋อเพิ่ม2 แผ่นโอ้
เลย 12 แผ่น ใช่ครับ ตู้ต้นแบบมี5 ใบ
ไม่ใช่ถ้าเองขึ้นไป24 นิ้วไม่ใช่มันหมดไป15 แผ่นว่ะ
ไม่แน่
มาสเปคก็จะได้ขอบเหล็ก
ใช่ครับตัวนี้ เปิดตัวที่ 5,600
5,600 บาท
ตู้เปล่าทีนี้คือสเปคนี้เลยตัวท็อป
ตู้เปล่านะ ตัวท็อปนะ
แ
5,600 บาทตัวท็อป
ต่ใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรก4 ใบนี้ราคาพิเศษ ใบละ 5,000
ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหม
ยังไม่มีเจ้าของครับแต่ว่ามีคนติดต่อมาแล้ว
สี่ใบ ให้สี่ใบเนี้ยใครติดต่อมาก่อน
ครับ
มัดจำก่อน
ต้องบอกว่ามาจากช่องบองดำเท่านั้น
ก็ได้ไปใบละ 5,000
ใบละ 5,000 ครับ
แต่ถ้าสี่ใบนี้หมดก็คือ 5,600
ใช่ครับ คือมีให้แค่4 ใบเท่านั้น คือตู้เปิดตัว แต่ว่าคนซื้อหลังก็สเปคนี้แหละครับพี่
สเปคเดียวกันแต่ว่ามัน
ไม่มีแก้เพิ่มไม่มีอะไรคือสเปคเดียวกันใช่ครับ
แต่มัน 5,600 แต่ถ้าใครจะเอาสี่ใบนี้ตู้เปิดตัวก็ได้ใบละ 5,000 ตู้เปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็มีตำหนิแค่รอยเจาะดอกรอยน็อตอ่ะครับมันก็ไม่เหมือนมีตำหนิหรอกแล้วก็แค่ถอดดอกออกแล้วก็ส่งไปเลยครับ
ครับผมนะ เดี๋ยวพาดูงานก่อน
ครับ
พาดูงานครับเดี๋ยวดูงานก่อนว่าที่ทุกคนรอคอยนะครับ กับ BV 21 นิ้วของ U-Acoustic ครับของช่างนัทนะฮะ เนื้องานครับผมเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆแล้วกัน นั่นเองได้ดูคลิปของเทอร์โบแปรผันไหม เองต้องไปซื้อแก๊สมารนก่อนนะ
แกนี่อยู่ครับ
ซื้อแก๊สมาเผาพวกขุย
ครับแกบอกมาอยู่ครับ
นี่ ต้องเผาขุยตัวนี้ครับมัน
ใช่ อันนี้ของพี่ทัพแก
จะได้งานเนียน
ตำหนิมาอยู่ครับ ใช่อันนี้เดี๋ยวแก้
เดี๋ยว ค่อยแก้เอา
ครับ
ซื้อแก๊สมาเป่าครับ
ใช่ครับ
เป่ามันไอ้คุยเนี่ย คุยเนี่ยจะหายแล้วมันจะเนียนงานมันจะเนียนครับผมนะ
อันนี้ต้องยอมรับว่าที่งานผมดีไม่ได้ดีเพราะตัวผมเองด้วย ต้องยกเครดิตให้พี่ทัพด้วยเพราะว่าที่ผมไปหาแกจะบอกวิธีทำตู้ทำยังไงให้มันสวย
อืม อืม
แกจะบอกไม่มีกั๊กเลย
อืม
ครับอันนี้ต้องขอบคุณพี่ทัพด้วย ที่ตู้ผมดีได้เพราะก็มีแกเป็นส่วนร่วมด้วยครับ
อืม
ครับ
นี่แหละวงการตู้ครับก็พี่น้องนะครับช่างทำตู้ครับ รักสามัคคีกันไว้ครับผมให้ข้อมูลนะครับเพราะแต่ละคนก็ทำคนละสูตรกันอยู่แล้วนะครับผมนะ
ครับ ใช่ครับ
นี่ฮะเนื้องานครับ อันนี้ผมบอกให้น้องไปปรับแก้แล้วเดี๋ยวงานมันจะสวยขึ้นนะครับฝาหลัง นี่ เอาไงดีจะฟังเสียงเลยบ่
ฟัง น่าจะฟังเสียงเลย
พร้อมหรือยังอ่ะ
น่าจะฟังเสียงเลยครับ
โจอี้พร้อมยัง ฮะ ในนิ้วอ่ะเป็นไงบ้าง เอานิ้วมาดูหน่อยดิ บอกแล้วอย่าพูดเป็นลาง
<laughs>
ช่างมือหนึ่งของ U-Acoustic ครับ
ไม่อยากติดทหาร
บอกแล้วอย่าพูดเป็นลางนี่เลยเห็นไหม ไหนดูสิ นี่ฮะ หายแล้วหายแล้วแต่มันไม่เหมือนเดิมแล้วเหมือนบองocks้ำนะ นี่ไง ฝั่งไหนวะ นี่เหมือนกันโดนเหมือนกันโต๊ะซอยนี่แหละ โดนเหมือนกันตอนทำเฟอร์นิเจอร์ ไม้ตีกลับ เฮ้ย
เดี๋ยวเสียงรออีกคลิปนึงก็ได้เดี๋ยวต่อระบบแป๊บนึง
อ่ะโอเค
ประมาณ 5 นาทีครับ
โอเค
ครับ
อันนี้ก็คือพาดูงานน้องนัทเนาะ
ครับพาดูงานก่อนครับ
สี่ใบนี้ใบละ 5,000สำหรับ
ราคาเปิดตัวที่ 5,600 แต่พิเศษแค่ 4 ใบนี้
แต่สี่ใบนี้
ใบละ 5,000 ใช่ครับ
5,000 บาท ตู้เปล่านะ
ใช่ครับ
ก็คือถอดดอกออกก็ใบละ 5,000
หรือจะซื้อพร้อมดอกก็ได้ ซื้อพร้อมดอกบวกไปอีก 8,500 ต่อใบ
เป็นเท่าไหร่วะ
เป็น 8,500 9,000 14,000 14,100 ก็ 14,000
ถูกไหม
ใช่ครับ
เอา
ใช่ครับ
ประมาณนั้น คือราคาถูกหรือเปล่าพี่น้องบวกเอานะ 5,000 บวกดอกอีก 8,500 ถูกไหม
ใช่ครับ ไม่ถ้าซื้อตัวนี้ก็ 13,500
13,500 ใช่ไหม
ก็มันลดไปอีก600ครับ
เอา ถ้าซื้อพร้อมดอกไทเทคนะ
ใช่ครับ
13,500 ถูกไหม
ใช่ครับ 13,500
ถ้าซื้อพร้อมดอกไทเทคนะฮะ21 นิ้วไว้
105
5ครับผม ถ้าอยากได้พร้อมดอกพร้อมดังนะแต่ถ้าซื้อแต่ตู้เปล่าก็ใบละ 5,000 แต่ราคาเปิดตัวจริงๆคือ
ใช่ครับ ใบละ 5,000 ใช่ครับ
5,600 บาท
5,600 บาทครับ
ต่อใบครับผมสเปคนี้แหละสเปคตัวท็อปนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆเขาเตรียมนะครับ ต่อระบบก่อนเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรื่องเสียงเดี๋ยวค่อยมาดูอีกคลิปหนึ่งครับผมนะ
แต่หรือว่าจะ ไปเอาที่ร้านกิติก็ได้แกสั่งมาแล้ว4 ใบ
อืม
แต่ราคา 5,600 นะ
อืม
แต่ถ้าซื้อผ่านคลิปนี้ก็แค่ 5,000
อืม
เฉพาะ4 ใบนี้เท่านั้น
โอเค
ครับ
สวยครับ 21 นิ้วที่ทุกคนรอคอยครับผมเดี๋ยวเรื่องเสียงรออีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันครับพี่น้องครับผมนะครับฝากไว้ด้วยครับแบรนด์ U-Acoustic ครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับ น้องนัทมิวสิกครับ ช่างนัทมิวสิกครับผมนะฮะติดต่อได้เลยครับผม